สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะ มาสาธิตการคำนวณ เลขสองตัวบน เก้าคู่นะครับ โดย <coughs> หลักสิบ ผมจะใช้ หลักแสน บวกกันสามครั้ง แล้วก็บวกด้วย หลักสิบ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง มาดูกันเลยครับ มาดูวิธีทำกันเลยครับหลักแสน หลัก หลักสิบแม่สูตรหลักสิบครับแม่สูตร แม่สูตร หลักสิบ บน เท่ากับ แสน บวกแสน บวกแสนบวก สิบครั้งที่หนึ่ง สิบผมใช้สอนะครับ สอหนึ่ง บวก หนึ่ง คงที่ ผมจะดู ผมจะทำให้ ชม ย้อนหลังหกงวดนะครับ มาดูครับ เริ่มจาก งวดวันที่สิบหก ทับหกนะครับสิบหกกรกฎาคม โดยใช้รางวัลที่หนึ่งของ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาเป็นตัวตั้งนะครับ หลักแสน รางวัลที่หนึ่งคือ แปดสามหนึ่ง ห้าหกเจ็ด สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือสี่แปดเก้า ผมจะยกเฉพาะ ตัวที่ใช้ในแม่สูตรนะครับผมไม่ลงหมดนะครับ หลักแสนบวกกันสามครั้ง แปดบวกอันนี้หลักสิบนะครับสิบ บน แปดบวกแปดบวกแปด แสนครับ แสนนะ บวกด้วย หลักสิบครั้งที่หนึ่ง หลักสิบครั้งที่หนึ่งนี่คือแปด ครับ บวกด้วยเลขหนึ่งเลขคงที่ครับ ผล แปด บวกเป็นสิบหกเป็นยี่เป็นสามบวก หนึ่งเลขเท่ากับสาม ได้สามบวก เพิ่มไปอีกสองแต้ม กับห้า บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มเท่ากับหก นะครับ เอามาตั้ง หลักสิบไว้ก่อนนะครับตั้งหลักสิบ สาม ห้า หกห้า นี่คือหลักสิบนะครับ หลักหน่วย หลักหน่วยดูแม่สูตรหลักหน่วยนะครับ หน่วยบน แม่สูตรคือ แสน บวกกันสามครั้งครับ มันเคยครับบวกกันสามครั้ง บวกแสน แล้วมาบวกหลักหน่วยบน บวก หน่วยบน บวก ร้อยที่หนึ่ง บวกเลขคงที่คือสอง คงที่ครับ อันนี้หน่วย แสนบวกแสนบวกแสนบวกหลักหน่วยบนเจ็ดบวกหลักร้อย บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสี่ บวกสองเลขคงที่เท่ากับ สิบหกยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ดสามสิบห้าสามสิบเจ็ดดึงเจ็ดมาตั้งครับ ดึงเจ็ด แล้วบวกไป สี่ บวกไปสี่ เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกไปสองเท่ากับสาม หลักหน่วยได้ เจ็ดหนึ่งสามอ่าแล้ว เอา เอาตัวนี้ไปใส่ข้างหลังนะครับเจ็ด ผม ตั้งไม่ครบนะตั้งให้ครบก่อน หก สามเจ็ดสามหนึ่งสามสาม ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง ห้าสาม หกเจ็ดหกหนึ่ง หก สาม มาดูผลออกครับ ผลงวดถัดไปคือ ออก ผลออก ผลออก รางวัลที่หนึ่ง คือ ห้า หนึ่งหก เก้าหกเจ็ด มาดูครับ มีไหมหกเจ็ด สองตัวบนนะครับ เข้านี่ครับหกเจ็ด มาดูงวดถัดไปครับ งวดถัดไปคือ งวดวันที่หนึ่งเจ็ดครับ หนึ่งกรกฎาคมครับมาดูงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมใช้ รางวัลที่หนึ่งตั้งเหมือนเดิมครับ รางวัลที่หนึ่งคือ ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่ง หก เก้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือ แปดเจ็ดหก หลักแสนตั้งครับหลักสิบหลักสิบบน สิบนะครับ หน่วย หลักแสนคือเลขห้าบวกกันสามครั้งครับ ห้า บวกด้วย หลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ดครับบวกเลขหนึ่งคงที่ ผล ห้าสิบสิบห้ายี่สิบสองยี่สิบสาม สามตั้ง บวกสองได้ห้า บวกหนึ่งได้หก เอา หลักสิบตั้งมันเคยครับหลัก หลักสิบตั้ง สามช่องครับพอเรา สามสามห้า ห้า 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 หก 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 เรามาหาหลักหน่วยกันครับ หา หาหลักหน่วยก็หลักแสนตั้ง เดิมครับ ห้าบวก ห้าบวกห้าบวกหลักหน่วยบนคือเลขเจ็ด บวกเจ็ด บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขแปด บวกสอง เท่ากับ ห้า สิบสิบห้ายี่สิบสองสามสิบสามสิบสองเอาสองตั้งครับ สองตั้งบวกด้วยสี่คือหกบวกด้วยสองคือแปด เอาไปใส่หลักหน่วยครับ หลักหน่วยคือ สอง หก แปด สอง หก แปด สอง หก แปด ผล เรามาดูผลออกครับผลออกออกอะไรเอ่ย สามสี่เจ็ด สองห้าแปด ผลออก หนึ่งทับเจ็ด ออก สี่เจ็ด สองห้าแปด ดูครับ สองตัวตรง เข้าห้าแปดตรงๆครับ ดูงวดถัดไปครับ งวดถัดไปคืองวดวันที่สิบหกกรกฎาคมครับ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ตั้งเหมือนเคยครับ สามสี่เจ็ด สองห้าแปด สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง คือสาม สามหกสองนะครับ สามหกสอง ใช้ หลักแสนตั้งเหมือนเดิมครับหลักแสนหลักแสนคือเลขสาม สามบวกสามบวกสาม บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขหก บวกเลขหนึ่งคงที่ครับ สามหกเก้า สิบห้าสิบหก หกตั้ง บวกสองเป็นแปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า เอาหลักสิบมาตั้งไว้ครับ หกหก หก แปดแปดแปด เก้า เก้าเก้า มาหาหลักหน่วยกันต่อครับ ใช้หลักแสนตั้งเหมือนเดิมครับสาม บวกสามบวกสามบวก หลักหน่วยบนคือเลขแปดบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขสามบวกเลขสองคงที่ เท่ากับ เก้า เจ็ด สิบสิบสองดึงสองมาครับ บวกด้วยสี่เท่ากับหก บวกด้วยสองเท่ากับแปด เอา หลักหน่วยไปใส่คือสอง หกแปด สองหกแปด สอง หกแปด งวดถัดไปงวดวันที่สิบหก ทับเจ็ดผลออก ออกเลย สิบหกทับเจ็ด แปดเจ็ดสามสองแปดหกออกแปดเจ็ดสาม สองแปดหก มีไหมครับแปดหก นี่ครับ ทานโทษครับตัวนี้ตัวกลับ ตัวนี้ครับตัวตรง ตัวนี้ครับตัวตรง ออกสองแปดหกตรงๆครับแปดหกตรงๆดูงวดถัดไปครับ งวดวันที่ หนึ่งทับแปด ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้รางวัลที่หนึ่งของ งวดวันที่สิบหกทับเจ็ดนะครับคือ แปดเจ็ดสามสองแปด หก สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง คือ ก็หนึ่ง ห้า หนึ่งศูนย์ หาหลักสิบหาหลักสิบกันต่อครับ แปดบวกกันสามครั้งคือหลักแสนครับหลักแสนบวกกันสามครั้งคือเลขแปด บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ ผลรวมครับ แปดสิบหกยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ดึงหกมาตั้งครับดึงหกมาตั้ง บวกขึ้นไปอีกสองแต้มเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า หลักหลักสิบมาตั้งครับ หลักสิบคือ หก แปด หก หก แปดแปดแปด เก้าเก้าเก้า มาดูหลักหน่วยครับ หลักหน่วยก็ใช้หลักแสนบวกเหมือนเดิม นะครับ แปด บวกแปดบวกแปด บวกด้วยหลักหน่วยคือเลขหก หน่วยบนนะครับบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขห้า บวกเลขสองคงที่ แปด สิบหกยี่สิบสี่ สามสิบสามสิบห้าสามสิบเจ็ดเอาเจ็ดตั้งครับเจ็ดตั้ง บวกด้วยสี่เท่ากับหนึ่ง บวกด้วยสองเท่ากับสาม เอาไปใส่ไว้ที่หลักหน่วยครับ เจ็ด หนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสาม ผลวันที่หนึ่งทับแปด เลขที่ออก หนึ่งทับแปดเลขที่ออกคือ ห้าหกเก้า ห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับ ห้าหกเก้าสาม เก้าหนึ่ง เอาครั้งที่หนึ่งวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ ครั้งที่หนึ่งคือ เก้าสามหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง เรามาดูครับมีไหมเก้าหนึ่ง สองตัวบนเก้าหนึ่ง อยู่นี่ครับ เก้าหนึ่ง ออกมาตรงครับ ดูงวดถัดไปครับงวดวัน ที่สิบหกเดือนแปด ก็ใช้ หลักแสนนี้ครับ ห้าบวกห้าบวกห้าบวก หลักสิบคือสาม บวกเลขหนึ่งคงที่ หลักสิบ ห้าแปดเก้าเอาเก้าตั้งครับบวกด้วยสอง หนึ่งบวกด้วย หนึ่ง เท่ากับสองหลักสิบตั้งครับ ตั้งหลักสิบด้วยเก้า เก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองสอง สอง หาหลักหน่วยครับ หลักสิบ วันที่สิบหกเดือนแปดได้เก้าหนึ่งสองนะครับเก้าหนึ่งสอง หาหลักหน่วยต่อครับ หลักหน่วยก็ ยังใช้หลักแสนเหมือนเดิมครับ บวกกันสามครั้งห้าบวก ห้าบวกห้าบวกหลักหน่วยบนคือเลขหนึ่ง บวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า บวกเลขสองเท่ากับ ห้า หก ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดเอาเจ็ดตั้งครับเลขเจ็ดตั้ง บวกด้วยสี่แต้ม บวกอีกสี่ เป็นหนึ่ง บวกอีกสองเป็นสามนะครับ เอามาใส่หลักไว้ที่หลักหน่วยครับ เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสาม ผลวันที่สิบหกทับแปดครับสิบหกทับแปด ออก นี่นะครับเก้าสี่ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง ออก เก้าสี่ห้า แปดหนึ่งหนึ่ง ครั้งครั้งที่หนึ่งเลยครับ ครั้งหนึ่ง ครั้งที่หนึ่งคือ เจ็ดหนึ่งสองเอาไว้คำนวณงวดถัดไปครับเจ็ดหนึ่งสองเรามาดูครับหนึ่งหนึ่ง มีไหม หนึ่งหนึ่ง นี่ครับหนึ่งหนึ่งสองตัวบนตรงๆนี่นะครับหนึ่งหนึ่ง งวดถัดไป วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งทับเก้าครับหนึ่งทับเก้า เราจะใช้ ของวันที่สิบหก ทับแปด เป็นตัวตั้งครับ มาหาหลักสิบ หลักสิบของงวดวันที่หนึ่งทับเก้าครับ หลักแสนบวกกันสามครั้งคือเก้าบวกเก้าบวกเก้า บวกด้วยหลักสิบครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง บวกเลขหนึ่งคงที่เท่ากับ เก้าสิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเอาเก้าตั้ง บวกด้วยสองคือหนึ่งบวกด้วยหนึ่งเท่ากับสองครับเอามาตั้งหลักสิบไว้ครับ เก้า เก้าเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สองสอง สอง หาหลักหน่วย มาใส่ครับหาหลักหน่วยมาใส่กันเลย โดย ใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งเหมือนเคยครับหลักแสนคือ เก้าบวกเก้าบวกเก้า บวก หนึ่งคือหลักหน่วยครับเราใช้หลักหน่วยบนหนึ่ง บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกเจ็ดบวกสองคงที่เท่ากับ สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด สามสิบห้า สามสิบเจ็ดเอาดึงเจ็ดมาตั้งครับ บวกด้วยสี่เท่ากับหนึ่งบวกด้วยสองเท่ากับสาม เอาเจ็ดหนึ่งสามไปใส่ที่หลักหน่วยครับ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ด หนึ่ง สาม ผลวันที่หนึ่งเดือนเก้าออกมา เก้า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 เจ็ด ผลออก ออกเก้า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 เจ็ดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งคือ เจ็ดสองห้า จดไว้เพื่อ คำนวณงวดถัดไปครับ เจ็ดสองห้า เรามาดูครับมีไหมเก้าเจ็ดที่เราทำไว้ อ่านี่ครับหลักสิบ หลักสิบคือเก้าหลักหน่วยคือเจ็ด จับคู่อยู่ที่นี่ครับเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ด มาตรงๆครับ เรามาดูงวดถัดไปเลยครับงวด วันที่สิบหกนะครับสิบ สิบหก กันยายน ใช้หลักแสนตั้งเหมือนเคยครับ หลักแสนบวกกันสามครั้งเพื่อหาหลักสิบ เก้าบวก เก้าบวกเก้าบวกเก้า บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สองเอ้ยหลักสิบครั้งที่หนึ่งครับโทษที คือเลขสอง และบวกด้วยหนึ่งเลขคงที่เท่ากับ สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้าสามสิบ ดึงศูนย์มาครับ ลงท้ายด้วยสิบต้องดึงเลขศูนย์ครับบวกสองแต้ม บวกขึ้นไปอีกหนึ่งเอา บวกอีกหนึ่งต้องเป็นสามสิครับ เอาหลักสิบมาตั้งไว้ครับหลักสิบคือศูนย์ สอง สาม ศูนย์ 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 สอง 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 สาม สาม สามมาหาหลักหน่วยกันเลยครับ หลักหน่วยก็ใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งเหมือนเคยครับ หลักแสนคือเลขเก้า เก้าบวกเก้าบวกเก้า บวกด้วยหลักหน่วยบนคือเลขเจ็ดครับ บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ด บวกด้วยเลขคงที่ เลขสองครับ เก้า สิบแปด ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสามดึงสามมาครับ ดึงสามมาตั้ง บวกด้วยสี่ ก็คือเจ็ดบวกด้วยสองก็คือเก้าเอาไปใส่หลักหน่วยครับ อันนี้คือสองตัว งวด ประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับเอาหลักหลักหน่วยไปใส่คือสามเจ็ดเก้าครับ สาม เจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้า งวดวันที่ สิบหกกันยายนเราได้สอง เลขสองตัวบนตรงๆเก้าชุดนะครับ ศูนย์ สาม สอง สาม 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 ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า ลุ้นดูครับว่า เลขไหนจะมาครับ นี่ของงวดใหม่นะครับวันที่สิบหกกันยายนนี้ ลอง เลือกดูนะครับ คอย ดูผลออกวันที่ สิบหกกันยาครับ เก้าชุดตรงๆสิบหกกย สองห้าหกสาม รวมเก้าชุดตรงๆครับ รอลุ้นครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเก้าชุดนี้เลขไหนจะมาครับสองตัวบนตรงๆครับ ถ้ามาเลขกลับถือว่าผิดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าถูกใจ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องทางติดตามคือ ทาง YouTube ไชยา เพชรงาครับ ไว้พบกันอีกคลิปหน้าครับสวัสดีครับ